รัชกาลที่เก้าเนี่ยสิ้นพระชนม์เนี่ยนะครับก็จะมีการไว้อาลัยไว้ทุกข์แบบนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการแต่งดำ แต่งดำแบบเนี้ย
โอ้ อืม
เคยมีคนถามไปหรือยังอาจจะประเด็นเนี่ยนะครับ
เออผมไปบรรยายในหลายสถานที่เนี่ยก็มีพี่น้อง
ครับ
สอบถาม
อือฮึ
เพราะอันเนื่องมาจากก็มีผู้รู้ครูอาจารย์และที่ออกมาฟัตวา
ครับ
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
อือฮึ
ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความ
สับสนครับผมอือฮึ
มึนงงว่าเอ๊ะยังไงอะไรยังไงกัน
ตกลงได้หรือไม่ได้กันแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอาจารย์มุนดิต
ครับ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยประเด็นนี้
อ่าฮะ
เราเราอธิบายความโดยภาพรวมให้พี่น้องได้เห็นก่อนว่า เราเนี่ยอยู่ภายใต้ เอ่อเขาเรียกอะไรด้ามขวานทองของไทยเนี่ยนะ
ครับครับ
ที่เรามีกติกากลาง
อือฮึ
ผมผมมักจะใช้ภาษาอย่างเงี้ย
ครับ
คือกติกากลางนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอนไปทางศาสนาหนึ่งศาสนาใดในทางตรงกันข้ามเนี่ยในด้ามขวานทองของไทยเราเนี่ย
อือฮึ
ก็มีบุคคลที่หลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์แล้วก็หลายศาสนา
ครับ ครับผม
ใช่ไหมองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็เป็นองค์ศาสนูปถัมภก
อือฮึ ครับ
แต่ละศาสนาก็ให้การสนับสนุน
คอยสนับสนุน ครับอือฮึ
ส่งเสริม
ศาสนาทุกศาสนา
บรรดาผู้คนก็เป็นอิสระแม้ว่าจะมีรัฐธรรมนูญแต่รัฐธรรมนูญก็ระบุไว้ว่าบรรดาผู้คนนี้
ครับ
มี
มีสิทธิ
มีสิทธิ์ในการ
ครับ นับถือศาสนา
นับถือศาสนาปฏิบัติตามคำสอนของศาสนา
ครับ อือฮึ
ที่จะไม่ละเมิด
ครับ
กับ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 ใคร
อือฮึ
เพราะงั้นในเรื่องของศาสนาจึงก็ถูกขมวดไว้ละเว้นเอาใครเชื่อยังไงเอาใครเชื่อยังไงเอาใครเชื่อยังไงเอา
ครับ อือฮึ ครับผม
ใช่ไหม
อืม
แต่นี้ในเรื่องอื่นๆในเรื่องอื่นๆก็ใช้กติกากลาง
อือฮึ
เข้ามาบังคับใช้
ครับ
ในบ้านนี้เมืองนี้ก็มีกฎหมายย่อยกฎหมายลูก
อือฮึ
รองรับและในรัฐธรรมนูญ แต่ละฉบับที่ผ่านมาเนี่ยก็จะระบุไว้ว่าให้เอารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็น
เป็นเกณฑ์เป็นหลัก
เป็นเป็นหลัก
ครับ
ว่ากฎหมายใดก็ตามที่ขัดกับรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
กฎหมายนั้นย่อมเป็นโมฆะ
ครับผม
คือไม่เอากฎหมายเอารัฐธรรมนูญเป็นเป็นบรรทัดฐานเพราะงั้นกฎหมายมันก็ต้องสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญด้วย
อือฮึ ครับ อ่าครับผม ครับ อือฮึ ครับ
ตอนนี้การที่เราอยู่ในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ย เราจะเอาข้อบัญญัติของศาสนาเรามาใช้บังคับกับคนอื่นมันก็ไม่ได้
อือฮึ
คนอื่นจะเอาข้อบัญญัติศาสนาเขามาบังคับใช้กับเรา
ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันครับ
ก็ไม่ได้ ในกรณีอย่างนี้เราทำยังไงเช่น ในกรณีที่มีขโมยถ้าบทบัญญัติของศาสนาทำไง
อือฮึ ตัดมือครับ
เอาตัดมือเอาถามว่าเราเป็นลากใครเข้ามาตัดมือได้ไหม
ครับผม ไม่ได้ไม่ได้ครับผม
อ่า
อืมถือว่าไปละเมิด
อ่าถือว่าไปละเมิดเขา
กฎหมายนะฮะ ครับ
หรือเขาเอาข้อบัญญัติศาสนาเขามาบังคับใช้กับเรา
อือฮึ
มันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
เอ้าซินาทำไงในศาสนาอิสลาม
เฆี่ยน
ให้เฆี่ยน
ครับ
ฟัจลิดูกุลวาฮิดิมมินฮุมามิอะตะจัลดะ
อือฮึ
ที่อัลลอฮ์บอกให้เฆี่ยนทั้งทั้งชายทั้งหญิง
ครับ
ที่สมยอม
อือฮึ
ที่พึงพอใจสมยอมในการทำซินานะคนละร้อยใช่ไหม
ครับผม ครับ
ถามว่าเราเราเอา ข้อบัญญัติอันนี้ไปบังคับใช้กับคนอื่นได้ไหม
ก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน
ก็ไม่ได้เพราะงั้น
ครับ
อย่างนี้แหละที่เราอยู่ในบ้านนี้เมืองนี้ที่มีคนถือศาสนากันหลากหลาย
ครับผม
เพราะงั้นก็จึงต้องใช้เอากติกากลาง
กติกากลางอือฮึ
เราก็ไม่เอาข้อบัญญัติศาสนาเราไปใช้เขาเขาก็ไม่เอาข้อบัญญัติศาสนาเขามาใช้เรา
ครับ มาใช้กับเราครับผม
เพราะงั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องศาสนาเนี่ยพี่น้องก็ต้อง
ต้องชัดเจน
อ่า
อืมต้องแยกให้ชัดนะครับอือฮึ
แยกแยกแยกเขาเขาบังคับเราไม่ได้นะเราก็บังคับเขาไม่ได้เหมือนกัน
ครับ ครับผมอือฮึ ครับคราวนี้ประเด็นเข้าประเด็นที่เราถามเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าเราจะ
อืม
แต่งชุดดำเพื่อที่จะเป็นการไว้อาลัยนะครับอย่างเงี้ย ถือว่าเราเราจะผิดไหมล่ะ
คือ ในบ้านในเมืองเราที่อยู่รวมกันเนี่ยอาจารย์มุนลิด
ครับ ครับ
อยู่รวมกันมีทั้งมุสลิมและทั้งไม่ใช่มุสลิม
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมและบางคนนี่ นับ ความสนิทสนมกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมเป็นเพื่อนร่วมงาน
ครับเพื่อนบ้าน
เพื่อนร่วมเรียน
อือฮึ
เพื่อนบ้าน
ครับ
คบหาสมาคมกันมาโอ้สนิทซีปึก
ครับ
วันที่คนหนึ่งคนใดตายจากกันเนี่ยถามว่าจะทำยังไง
อือฮึ ครับ บัญญัติศาสนาว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
อ่าเช่น สมมุติว่าเขาเขาตายเนี่ย
อือฮึ เพื่อนบ้านเราครับ
เพื่อนที่ไม่เพื่อนที่ไม่ใช่มุสลิมเขาตายเขามีพิธีกรรมรดน้ำศพ
อือฮึ ครับ ครับผม
ใช่ไหม
อือฮึ
รดน้ำศพก็นำไง
เอา
รดน้ำแล้วก็เอาดอกไม้ธูปเทียนวางอะไรก็
ครับ ไปร่วมกับเขาได้ไหมไปทำกับเขาได้ไหม
อ่านั่น ได้ไหม
อันเนี้ยชัดเจนครับพิธีพิธีกรรมทางด้านศาสนา
พิธีกรรมศาสนา
ครับ
เราอย่าไปยุ่ง
อือฮึ
หรืออย่างพิธีกรรมศาสนาของเราอาจารย์มุนดิตตาย
ครับ
เราบอกว่าเขาเคารพเป็นครูบาอาจารย์อาจารย์มุนดิตเขาจะมาช่วยอาบน้ำมายัด
อือฮึ ครับ อือฮึครับผม
เอาได้ไหม
ก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน
ก็ก็นี่มันเรื่องศาสนาของเราเรื่องการอาบน้ำกระฝันละหมาดฝังอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เรื่องศาสนาของเราเพราะงั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องศาสนาเนี่ยก็คืออย่าเอามาคละเคล้ากันละกุมดีนุกุมวะลียดีนศาสนาของพวกพวกเจ้าก็คือของพวกเจ้าศาสนาของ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 ฉันก็คือของฉัน
ครับ ครับ อือฮึ
คืออย่าเอามามาคละกันแต่การอยู่ร่วมสังคมในทางดุนยาอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา
ครับ อือฮึ
เอาได้
ครับ
อย่างเอ้าเขาเจอเราอวัดดีครูหวัดดีอาจารย์เพราะเขาเจอเราเนี่ยเขาไม่ได้ให้สลามเพราะเขาไม่ได้เป็นมุสลิม
ครับ ครับผม ครับ
ได้ไหม
ยกมือไหว้
ไอเราก็เออหวัดดีเราก็ยกมือรับไหว้
ครับ
อย่างเงี้ย
อือฮึ
ได้ไหม
เป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีของคนไทย
อันนี้คือธรรมเนียมประเพณีที่ไม่ใช่ศาสนา
ครับ แล้วก็ไม่มีความเชื่ออะไร
แล้วเวลาปฏิบัติก็ปฏิบัติกับคนที่ไม่คน
ครับ ไม่ใช่มุสลิม
ไม่ใช่มุสลิม
ครับผม
แต่ถ้ามุสลิมเจอกับมุสลิมก็ต้องอัสสลามุอะลัยกุมคุณจะอยู่ในระดับไหนก็ตามเวลาเจอกันก็ต้อง
ให้สลามครับ อือฮึ
ให้สลามอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ
อย่างนี้อย่างนี้อวัดดีครับ
อือฮึ
อาหวัดดีครูเออหวัดดีอย่างเงี้ย
ครับ อาจารย์เคยเจอไหมล่ะแบบหวัดดีด้วยให้สลามด้วยสลามอะลัยกุ้มแบบเนี้ย
เออหวัดดีแล้วร้องแบบลูกหลานมุสลิมบางคนที่ไม่เข้าใจ
มีไหมฮะ มีประเทศมาเลอินโดมีนะเขายกมือไหว้แล้วก็ให้สลามแต่ผมไม่ทราบว่ามีที่มาที่ไปยังไง
ฮะ อะไร ผมผมผมก็เจอเออเจอแบบแบบ
ครับ
มุสลิมลูกหลานมุสลิมที่ที่ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ครับ อ่าฮะ ยกมือไหว้แล้วให้สลาม
อ่าเพราะอยู่ในสังคมโดยทั่วไปก็เจอก็หวัดดีครับหวัดดีค่ะเคารพผู้ใหญ่ใช่ไหม
ครับ อือฮึ
แต่ว่าอิสลามสอนว่าให้สลามเพราะงั้นอัสสลามุอะลัยกุมก็เลย
ดูแปลกๆดีเหมือนกันนะครับ
ดูมันเอ่ออันนั้นไม่เข้าใจ
ครับ
อันนี้เอาละระหว่างคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิม
อืม ครับ
อันนี้เป็นธรรมเนียม
อือฮึ
ปฏิบัติเป็นประเพณีปฏิบัติที่ไม่ใช่ความเชื่อ
ครับ อือฮึ ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ความเชื่อ
ไม่ใช่ความเชื่อของศาสนา
นะฮะไม่มีความเชื่ออะไรเลยยกมือไหว้ทักทายเป็นการทักทาย
ว่าไม่ไม่ได้มีเป็นการเคารพ
ครับ
ทักทายเท่านั้นเอง
ครับผม
อืมสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อ่า ครับ
ปัญหาก็คือว่า
อือฮึ
อะไรประเด็นที่ถาม
ใส่สีดำ
อ้าวใส่
ใส่สีดำเพื่อไว้อาลัยอาวรณ์กับใครสักคนหนึ่งนะครับไม่ไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นใคร
อ่า ไว้ไว้ทุกข์
ครับผม
เพื่อการไว้ทุกข์ถามว่าอันนี้มันเป็นเรื่องศาสนาหรือเป็นเรื่องประเพณี
อือฮึ ครับ ก็
หรือเป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อกับศาสนา
อือฮึ อ่าครับผม ครับ
คือมันต้องดูในรายละเอียด
ดูรายละเอียดฮะ
คือถ้าเป็นประเพณีอย่างหวัดดีครับหวัดดีค่ะอะไรที่
ครับก็ไม่มีความเชื่อด้วย
ก็ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะไม่ได้มีความเชื่อ
ครับ อือฮึ
แล้วถามว่าไอ้ประเพณีถ้าถ้าเราบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ศาสนาคือถ้าถ้าเป็นศาสนานี่จบเลยนะ
อือฮึ ครับผมไม่ต้องยุ่งละอ่าฮะ
เพราะว่า เอามาปนกันไม่ได้
ครับอือฮึ
เอามาปนกันไม่ได้แต่ถ้าเป็นบอกว่าเป็นประเพณีมันก็ต้องไปดูเพราะประเพณีเนี่ยมันมีอัลอุรฟุลฟาซิดกับอัลอุรฟุลซอฮีฮ์
อือฮึ ครับ
มันมีจารีตประเพณีอะไรที่มันสอดคล้อง
ครับ
ไม่ได้ขัด
อือฮึ
ค้านกับคำสอนของศาสนากับจารีตประเพณีที่ค้านขัดกับศาสนา
ครับ ขัดกับหลักศาสนาครับผม
ไอ้อย่างที่ค้านขัดกับศาสนาก็คือเป็นจารีตธรรมเนียมประเพณีที่มีความเชื่อหรืออิงกับศาสนา
อือฮึ ครับ
ใดๆไอ้อย่างนี้ไม่ได้
อือฮึ อืม
ถามว่าไอ้การสวมชุดดำไว้ทุกข์
ครับ
อย่างนี้
อือฮึ
มันเป็นการเจาะจง
ครับ
การเจาะจงที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อไหม
อือฮึ
อืม
นี่แหละครับต้อง ต้องให้ความกระจ่างตรงนี้หน่อย
อ่ามันอย่างนี้ คือถ้าปกติเนี่ย เราเราใส่ชุดดำเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ ไม่มีปัญหานะผมจะใส่เสื้อสีดำเชิ้ตเชิ้ตสีดำครับ
ไม่ได้มีปัญหา อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่ออะไรแต่อะไรเพราะว่าเป็น
ครับผม ใส่กางเกงดำอะไรยังไม่มีปัญหา
ชุดแต่งกายปกติอยู่แล้วมุสลิมะของเราบางคนก็แต่ง
ครับครับ ใส่ยูบอดำครับผม
ชุดดำ อ่าอย่างนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาเป็นปกติอยู่แล้ว
อยู่ปกติ ครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
อาจารย์มุนซิดนึกอยากกินข้าวหมกก็ไปซื้อข้าวหมกมา
ครับ
กิน
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจะไป
ไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวอะไร
ศาสนาอะไรเงี้ยนะครับอือฮึ
ก็ไม่ได้มีปัญหาใช่ไหม
ครับผมไม่มี
เพราะงั้นเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องแต่งตัวอะไรถ้ามันเป็นพื้นฐานโดยปกติโดยทั่วไปที่เป็นปกติวิสัยอยู่แล้ว
ที่เราทำครับผม
อันนั้นไม่ได้มีปัญหา
อือฮึ
เสื้อตัวนี้อาจารย์มุนซิดใส่มากี่รอบแล้ว
โอ้โหไม่นับไม่ถ้วนนี่ครับ
อ่านับไม่ถ้วน
อือฮึ
แต่ถ้าอาจารย์มุนซิดใส่แล้วก็สวม เสื้อด้วยแล้วก็สวมความเชื่อไปด้วยว่าเสื้อตัวนี้มันทำให้ขลัง
อืม
เสื้อตัวนี้มันทำให้แคล้วคลาดเสื้อตัวนี้
ครับ ใส่เพราะอย่างนั้นอย่างนี้ครับ
เพราะงั้นไอ้ใส่ตัวอื่นกับไอ้ใส่ตัวนี้บนพื้นฐานความเชื่อเนี่ยมันต่างกันไหม
ครับ ต่างกันสิต่างกันเลยครับ
ต่างละ เหมือนอย่างอาจารย์มุนดิษจะกินข้าวหมก
ครับ อยากจะกินไม่มีปัญหา
มันมันมันเหลืองไหมข้าวหมกอ่ะ
เหลืองสิครับ
ข้าวเหนียวเหลืองมันเหลืองไหม
เหลืองเหมือนกัน
อ่าถ้าอยากจะกินก็ซื้อกินหรือทำกินปกติไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้ากินแล้วก็กินความเชื่อเข้าไปด้วยความเชื่อยังไงล่ะเพื่อทำเพื่ออะไรโต๊ะแน่ๆเพื่ออะไรต่ออะไรเพราะงั้นไอ้กินต่อกินเนี่ยมันมันมันต่างละ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ ครับเส้นสังเวยอะไรก็แล้วแต่อือฮึ ครับผม
ใช่ไหม
ของเหมือนกันอาหารเหมือนกัน
อ่าเพราะงั้นเราจะจะจึงถามว่าไอ้การใส่เสื้อผ้าสีดำ
อือฮึ อือฮึ
ปกติเนี่ยเขาใส่มาหรือเปล่าถ้าปกติเขาใส่เขาใส่เป็นประจำอยู่ปกติ
ปกติครับ อันนั้นก็เรื่องของเขา
อ่ะก็เป็นเรื่องของเขาแต่ถ้าใส่โดยเจาะจง
ครับผม อือฮึ
โดยเจาะจงเจาะจงอะไรอ่ะ
อือฮึ ครับ
เจาะจงกำหนดเพื่อเหตุหนึ่งเหตุใดบนพื้นฐานความเชื่ออันนี้มันต่างละ
อือฮึ ครับ ความเชื่อ อือฮึ
มันต่างกับคนที่ใส่โดยปกติละ
ครับผม แล้ว
ถามว่าเอาที่เขาใส่กันเนี่ยเขา
แล้วใส่สีดำนี่มีความเชื่อไหม
เขาเชื่อไหมเขาเชื่ออย่างไร
ครับ อือฮึ
นั่นแหละต้องไปต้องไปดูในรายละเอียด
ครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
มีความเชื่อเรื่องการไว้ทุกข์
ครับผม แสดงออกว่านี่มีคนเสียชีวิตมีการไว้อาลัย
อ่า มีเชื่อเรื่องการไว้ทุกข์
ครับ
ตอนนี้เราก็มาดูที่ว่าในคำสอนของศาสนาเนี่ยในเรื่องของการไว้ทุกข์
อือฮึ อือฮึมีไหมครับ
คนบ้านเราเน่ะเราเรามาแปลว่าไว้ไว้ทุกข์
อือฮึ
ไว้ทุกข์ในยุคของญาฮิลียะห์
ครับ
เวลามีคนตายเนี่ยมันก็จะมีธรรมเนียมประเพณี
ครับผม
ที่จะต้องแต่งดำ จะต้องกรีดกรีด
อืม กรีดหัวกรีด
กรีด
กรีด
กรีดร้อง
ครับกรีดร้องตะโกน
จะต้อง ตะตะโกนตบหัวตะพาย
ตีโพยตีพายอืม ครับ
ตบหน้าฉีกเสื้ออะไรต่ออะไรคือทำยังไงเพื่อที่จะไปแสดงอาการเรื่องของการ
อือฮึ ครับ ครับ
ไว้ทุกข์
อือฮึ
แล้วก็ อย่างนี้คือนี่มันเป็นเขาเรียกว่านียาฮะ
อือฮึ
เป็นการไว้ทุกข์แบบญาฮิลียะห์
ยาฮิลียะห์ครับผม
จนกระทั่งบรรดาซอฮาบะห์นี่เข้าใจว่าการไปรวมกันที่บ้านคนตายแล้วก็ทำอาหารเลี้ยงกันน่ะ
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของนียาฮะด้วยเหมือนกันเป็นส่วนหนึ่งของการไว้ทุกข์แบบญาฮิลียะห์ด้วยเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
อย่างเช่นหะดีษที่บรรดาซอฮาบะห์ บอกว่ากุนนานะอุดดุลอิจติมาอะอินดะอะฮลิลมัยยิติ
อือฮึ
วะซันอะตะตะอามิมินันนียาฮะ
ครับ
การไปรวมกันที่บ้านคนตายทำอาหารเลี้ยงกันกินกันนะก็
อือฮึ
ถือนับว่าเป็นการไว้ทุกข์แบบ
อืม
ญาฮิลียะห์ด้วยเหมือนกัน
ครับผม ครับอือฮึ
เพราะงั้นในสังคมของคนอื่นเนี่ย ที่เขาใส่ชุดดำเขาไม่ใช่ใส่ปกติ
ครับมีกรณีพิเศษ
คือถ้าใส่ปกติเขาใส่กับปกติเราก็ใส่ปกติ
ครับอันนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาแต่เขาใส่เนี่ยเพื่อเฉพาะโอกาส
ครับ เฉพาะโอกาสพิเศษ อือฮึ
กำหนดเฉพาะในเรื่องนี้
ครับ เป็นวาระวาระ
เพื่อการไว้ทุกข์เราถามว่าอ้าวไว้ทุกข์อย่างนี้มันเป็นการไว้ทุกข์แบบไหนอะ
ครับ อืม
ไว้ทุกข์แบบยาฮิลียะห์ไหม
ครับครับ
มันเป็นลักษณะเดียวกันไหมแต่ถ้าไว้ทุกข์แบบอิสลามคืออะไร
ใช่ครับ อือฮึ การไม่ไปบรรเจอบรรเจอออกนอกบ้าน
เดี๋ยวใครจะ ใครที่ศาสนากำหนดให้ไว้ทุกข์ในกรณีที่
ครับ อือฮึ มีผู้เสียชีวิต
สามีตาย
ครับ
หญิงใดก็ตามที่สามีตาย
อือฮึ
ใช่ไหม
ครับ
จะต้องไว้ทุกข์
อือฮึ
เท่าไหร่
ครับ ไว้ทุกข์
เอ่อสี่เดือน
ครับ
กับสิบวัน
จน ครับผม
เราแปลว่าไว้ทุกข์จะถามว่าไว้ทุกข์อย่างอิสลามนี่กำหนดให้ใส่สีดำไหมไม่ใช่
นะฮะ เปล่าอะฮะ
ไม่ได้กำหนดไม่ได้เจาะจงว่าให้ใส่สีดำใช่ไหม
ครับ ครับอืม
อ่าแล้วเป็นยังไงอ่ะ ก็คือแต่งตัว
ก็ไม่ไปแต่งงานใหม่
แต่งตัว
ครับ
ปกติไม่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 ชูดชาดไม่อะไรแต่อะไรคลองตัว
อือฮึ ครับผม อันนี้ห้ามกับผู้หญิง
ไม่มีเหตุจำเป็นก็ไม่ได้ไม่ต้องออกไปไหน
ครับผม
ก็นั่นเราเรามาแปลภาษาบ้านเราว่าเป็นเรื่องของการไว้ทุกข์
อือฮึ ไว้ทุกข์แล้วก็ใช้กับทุกกรณีเลย
อ่าเพราะงั้นอันนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์แล้วก็มัชฮูรด้วยเป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไป
ครับ
อยู่ในตำราบันทึกหะดีษซอฮีฮ์ต่างๆว่าถ้าในกรณีที่หญิงใดก็ตามสามีได้
อือฮึ
ตายจากไปเนี่ยจะหญิงนั้นจะต้องครองอิดดะห์สี่เดือนกับสิบวัน
ครับอืม
ใช่ไหมล่ะ ก็มีปัญหาว่าเอ้าแล้วก็มันมีหะดีษอีกบทหนึ่งแล้ว หะดีษอีกบทหนึ่งที่
ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกแก่อัสมา
ศ็อลลัลลอฮุ
บินติอุมัย
อือฮึ
บอกว่าให้ครองอิดดะห์อยู่สามวันหลังจากนั้นจะทำอะไรก็ทำปรากฏว่าอ้าวมันมีหะดีษที่บอกสี่เดือนกับสิบวัน
ครับ อือฮึ ครับ ครับอันนี้บอกสามวัน
กับหะดีษที่บอกว่าสามวัน
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่า มันเป็น หะดีษ
อือฮึ
ที่ชาซ
อือฮึครับผมแปลกภาษาบ้านเราเรียกแปลกว่าครับ
คือ เนื้อหาเนื้อความเนี่ยมันง้างมันค้านมันขัดกับต้นหลักที่ที่ซอฮีฮ์
อือฮึ มันค้านกันครับ ครับ
สี่เดือนกับสิบวันเพราะงั้นในหมวดของไอเนี้ยดออีฟเอามาใช้เป็นหลักเกณฑ์ไม่ได้ที่นบีสั่งให้ใส่ชุดดำไว้ทุก
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ
อะไรในสามวันอะไรแบบนี้ คือคือไอ้ต้นที่ซอฮีฮ์น่ะมันไม่มี
อืม ครับผมอือฮึ
ไอ้ต้นที่ซอฮีฮ์ก็สี่สี่เดือนกับสิบวัน
ครับ ครับ
อย่างนี้ เพราะงั้น มันมันคาบเกี่ยวกับความเชื่อ
ความเชื่อ
แล้วก็คาบเกี่ยวกับประเพณีที่เกี่ยวกับความเชื่อของคนอื่นของศาสนาอื่น
อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ
ที่เราเอามาทำไม่ได้
ครับผม
อย่างหะดีษที่เราได้ยินกันบ่อยที่บรรดาผู้รู้ครูอาจารย์ เอาเอามาอ้างกันน่ะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันตะชับบะฮะบิกอมิน
อือฮึ อือฮึ
ฟะฮุวะมินฮุม
ครับ
ใครก็ตามที่ไปลอกเลียนแบบชนกลุ่มใดก็ตาม
อือฮึ ครับผม
ฟะฮุวะมินฮุมเขาก็เป็น หนึ่งใน
ชนกลุ่มนั้นด้วย
ชนกลุ่มนั้นด้วย
ครับอือฮึ
ปัญหาก็คือคำว่าตะชับบะฮะเนี่ยไปหมายถึงไป ลอกเลียนแบบเขาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าถ้าเขากินข้าวเราต้องกินอย่างอื่นเดี๋ยวจะไปเลียนแบบเขาไม่เหมือนเขา
อืม ครับ
ไม่ใช่ เขาใส่เสื้อเราต้องถอดเสื้ออย่างเงี้ย
อือฮึไม่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเขาพอเขามานุ่งสรงเราต้องหันไปนุ่ง
ครับ กาง
อย่างอื่นอะไรไม่ใช่
กางเกง <chuckles> ครับ อือฮึ
ไม่เกี่ยว
ครับผม
ก็คือคำว่าตะชับบะฮะ เลียนแบบในที่นี้ก็คือเรื่องของ
อือฮึ
ศาสนาเรื่องของตะกอลีดจารีตประเพณีที่
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาของเขาอย่าไปเอา
อือฮึ ครับอือฮึ
ส่วนเรื่องอื่นๆก็ไม่ได้เป็นไร
อืมครับ
เห็นไหม เรื่องอื่นๆจะใส่เสื้อจะใส่อะไร อันนี้เสื้อผ้าก็อีกอ่ะ
ครับ
ถ้าเสื้อที่มันเป็นบ่งบอกถึง ชุดนักบวชอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ครับ อือฮึ
เช่นอาจารย์มุนซิดจะเอาจีวรมาใส่อย่างเงี้ย
ครับใส่เล่นๆก็ไม่ได้เหรออาจารย์
ไม่ได้
ครับ
มันเป็นชุดศาสนาไง
อือฮึ
อ่าถ้าถ้ามันยังไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือจารีตอะไรศาสนาก็เอาไป
อืม ครับ อือฮึ
เพราะงั้นเราอย่าบอกว่าอย่าอย่าใช้คำว่ามันไม่มีหลักฐานห้ามนะ
ครับเป็นเรื่องมุอามาลัตเป็นเรื่องมุอามาลัต
อ่าอย่าบอกว่าไม่มีหลักฐานห้ามนะเพราะงั้นเราต้องดูในรายละเอียด
ครับ ครับผม
ว่า คือมันเป็นเกี่ยวกับความเชื่อหรือเกี่ยวกับจารีตประเพณีอะไรที่เกี่ยวข้องกับศาสนาใดไหม
ครับ อือฮึ ครับ
อ่าถ้าเป็นเกี่ยวแล้วก็
อือฮึ
ถามว่ามีหลักฐานห้ามไหมมีสิ
ครับ อืมครับผม
มีตรงไหนอ่ะก็นบีบอกอย่าไปลอกเลียนแบบ
ครับ
นั่นแหละคือหลักฐานห้ามละมันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวมินฮุม
ครับ ครับผมอาจารย์พอเราพูดมาถึงจุดนี้นะครับมันก็ อยากจะให้ทางออกกับสังคมเหมือนกันเพราะพี่น้องบางคนเนี่ยเขาเขาจำเป็นต้องใส่ละอาจารย์
อืม
จำเป็นต้องใส่หรือหลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างพี่น้องที่เป็นข้าราชการหรือพี่น้องที่อาจจะอยู่ใน ระบบอยู่ในระเบียบของทางหน่วยหน่วยงานต่างๆอะไรแบบเนี้ย
คือโดยทางราชการเนี่ยเขาก็ประกาศนะว่าถ้าเป็นชุดนักเรียน
ครับ อือฮึ
ข้าราชการชุดอะไรก็แต่งปกติ
ครับ ปกติอ่ะฮะ
อ่า
ครับ
ก็ก็ประกาศแต่ว่า
แต่ว่าให้เรียบร้อยอือฮึ
อ่าให้เรียบร้อย
ครับผม
ชุดแต่งชุดปกติ
อือฮึครับ
ไม่ได้หมายความว่าข้าราชการก็ต้องเปลี่ยนชุดเป็น
อ่าครับ
เป็นสีอื่นนักเรียนก็ต้องเปลี่ยนชุดเป็นสีอื่นก็ให้แต่งปกติ
ครับผม อือฮึครับ ครับ
นั่นทางซีกของรัฐบาลก็ประกาศอย่างนั้นเพียงเพียงแต่ว่า
ครับผม
หน่วยงาน
จะเข้าใจหรือเปล่า
หรือบริษัทห้างร้านในบาง
ครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
อยากที่จะแสดงออกอะไรก็บังคับให้คนภายใต้การปกครองแต่งชุดดำหรือแต่งอะไรต่ออะไรทั้งทั้งที่
อือฮึ ครับ
สำนักพระราชวังก็ไม่ได้
ไม่ได้บังคับครับผมอือฮึ
รัฐบาลก็ไม่ได้บังคับให้แต่งปกติแต่ขอความร่วมมืออย่าใส่ฉูดฉาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อือฮึ ครับผมครับผมก็ต้องรู้กาลเทศะในส่วนนี้เหมือนกัน
อ่า
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
อ่า
อีกอีกนิดนึงครับอาจารย์เพราะว่าพี่น้องบางคนเหมือนกันเวลาในช่วงบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเวลาออกไปไหนมาไหนแล้วไม่ได้แต่งชุดดำเนี่ยอาจจะถูกมอง จากพี่น้องบางบางบางคนบางกลุ่มนะครับมอง
อืม
โดยสายตาที่ไม่ดีอย่างเงี้ยเราเราจะให้ ให้ทางออกกับ แก้ปัญหาสังคมยังไงดีอาจารย์
เราเราน่ะคิดเอา
ครับ
อาจารย์มุนซิด
ครับผม
เราน่ะคิดเอาเราน่ะสาเอา
อือฮึ
แล้วทุกวันนี้ผมก็ไปไปวิ่งมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ไม่ได้
อือฮึ
อยู่แต่บ้านนะนะ
ครับ
ออกจากบ้านมาเราก็เห็นคนที่เขาแต่งก็มีคนที่เขาแต่ง
ครับผม อือฮึ
ในชุดอื่นก็มีแต่งปกติก็มีอะไรก็มี
อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็ไม่ได้
ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร
ก็ไม่ได้เป็นไร
ครับ อย่าไปเอาเรื่องแบบนี้มาเป็นประเด็น
เออเราจะมาวางกฎเกณฑ์
ครับ
อะไรต่อมีอะไร
ครับผม
โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของศาสนาเนี่ยตอนที่พระองค์ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยพระองค์ท่านก็ทรงตรัสเนี่ย
ครับ
กับปณะท่านวันนอใช่ไหมตอนที่เป็นประธาน
ครับผม สภา
ประธานสภาเนี่ยบอกอะไรทำได้ก็ทำ
ครับผม ทำครับ
อะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ
ครับ ครับผมนี่แหละครับคือคือความเข้าใจที่สังคม บางบางสังคมอาจจะยังไม่เข้าใจโดยเฉพาะอย่างสังคมสังคมอื่นเนี่ยเราไม่ได้ไปไปยุ่งไปเกี่ยวเขาแต่สังคมมุสลิมเนี่ยคือประเด็นคือ
อืม
มันมีคนบอกได้มีคนบอกไม่ได้เนี่ยแหละครับ
ปัญหาก็คือว่าคำพูดที่บอกว่าไม่มีหลักฐานห้าม
อือฮึ
คำนี้เนี่ยอันตรายนะ
ครับ
เพราะถ้าเป็นกรรมคำที่จุดประกายมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวบรรดาผู้คนก็จะเอาคำนี้เนี่ยเอาไปถามในอีกหลายเรื่อง
อ๋อครับผม
บนพื้นฐานของความไม่เข้าใจ
ครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวลอยกระทงมีหลักฐานห้ามไหม
ก็ไม่มีอีก
สงกรานต์มีหลักฐานห้ามไหม
<laughs> สมัยนบีก็ไม่มี
วันแห่งความรักวาเลนไทน์มีหลักฐานห้ามไหม
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีประเด็นนี้อีกประเด็นที่จะมาถามหาหลักฐานห้ามเนี่ยประเด็นต่อไปซึ่งมันเกี่ยวเกี่ยวพันกับเรื่องของคนตายเหมือนกันอาจารย์
หรืออะไร อ่า
นะครับเดี๋ยวผมขอดูเวลาสักสักเล็กน้อยนะยังได้อยู่นะครับ
ครับ
ก่อนที่จะพักในช่วงแรกเพราะมันเป็น เป็นประเด็นเอ่อเขาเรียกว่าเกี่ยวพันที่พี่น้องข้องใจเหลือเกินว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พื้นฐานอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์มนวิทย์
ครับ ครับดีครับ
คือเราต้องแยกจำแนกระหว่างเรื่องศาสนา
อือฮึ ครับ
โดยตรงนะกับเรื่องที่มันไม่ได้ใช่
ครับ ศาสนา
ศาสนาโดยตรงถามว่าทำไมเราต้องแยก
อือฮึ ครับ
ก็เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราจำแนก
ครับ
สอนให้เราแยกเราไม่ได้แยกกันเองนะ
อือฮึ ครับผม
ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามาแกนะ มินอุมูริดุนยากุม
อือฮึ
อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องดุนยาของพวกเจ้านะฟะชะนุกุมบิเป็นหน้าที่ของพวกเจ้าทั้งหลายทำให้มันดีขึ้นไป
ครับผม
ในบางรายงานใช้คำว่าอันตุมบิอะลัมมินนีพวกเจ้าทั้งหลายรู้ดีกว่าฉัน
อืมครับ
ว่ามาแกนะมินอัมริดีนิกุมฟะอิลัยยะแต่อะไรที่มันเป็นเรื่องศาสนาของพวกเจ้านะกลับมาเอาจากฉันไป
ครับผม อือฮึ
เพราะงั้นนบีแยกเป็นสองส่วนระหว่างเรื่องดุนยากับเรื่องศาสนา
ครับ กับเรื่องศาสนาครับชัดเจน
คือถ้าเรื่องศาสนาเอาจากไหน
เอาจากนบี
เอาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะถ้าเรื่องดุนยาเอาเอาเอาเชิญเชิญเพราะงั้นบรรดานักนิติศาสตร์อิสลามเนี่ย
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เต็มที่เลยครับ อือฮึ
จึงได้วางกฎเกณฑ์ ได้วางกฎเกณฑ์เป็นบรรทัดฐานระหว่างเรื่องดุนยากับเรื่อง
ศาสนา
ศาสนา
ครับ
คือถ้าเป็นเรื่องดุนยา ถ้าเป็นเรื่องศาสนาถ้าเรื่องศาสนาเนี่ยอัลอัสลุ
ครับ
ฟิลอิบาดะห์
ครับ
พื้นฐาน รากฐานของเรื่องอิบาดะห์นั้นถือว่าอัตตะฮรีม
ครับผม
ฮาราม
อือฮึห้ามทำ
เป็นที่ต้องห้ามคือถ้าไม่มีตัวบทใช้หรือสนับสนุนให้กระทำอย่า
อือฮึ อย่าทำอือฮึ
อย่าคิดเองเออเองทำเองนะฮาราม
ครับผม อือฮึ
เพราะงั้นเรื่องของศาสนาต้องถามว่าใช้ไหม
ห้ามทำ ครับอย่าอย่าถามว่าห้ามไหมไม่ได้
อย่าถามว่าห้ามไหม
ไม่ได้ถามอย่างนี้ไม่ได้
เรื่องศาสนาต้องถามว่าใช้ไหม
ครับ อือฮึ
คือถ้าไม่ใช้
จบเลย
อย่าทำ
ครับผมต้องจบต้องหยุดอืม
อ่า
ครับผม
ตอนนี้ในเรื่องของดุนยา
อือฮึ
อัลอัสลุฟิลอาดาตรากฐานบนพื้นฐานของทางเรื่องทั่วไปเนี่ย
อือฮึ
ใช่ไหมอัลอิบาฮะถือว่าเป็นที่อนุมัติ
ครับ ครับผม
นั่นคือพื้นฐาน
อือฮึ
แต่นี้ มันก็ต้องไปไปพิจารณาดูว่าไอ้เรื่องที่ว่าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับศาสนา
หรือ
จารีตประเพณีศาสนาอะไรไหมถึงถ้าไม่เกี่ยวข้องเชิญคุณจะทำอะไรเชิญ
ครับอือฮึ เชิญทำไปครับผมอือฮึ
อย่างเงี้ยคุณจะใส่ชุดดำคุณจะใส่เขียว
ชุดครับชุดขาวอ่ะฮะ
ชุดไหนชุดไหนเพราะไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อไม่ได้เกี่ยวกับจารีตศาสนาไหน
ครับครับ อือฮึ ครับอือฮึ
ใช่ไหมถือถ้าไม่เกี่ยวแต่ถ้าเกี่ยว
ห้ามเลย
ไม่ได้ทันทีเลย
ครับหยุดทันทีอ่ะฮะ
อ่าเพราะงั้นมีห้ามไหมห้าม
ครับ อือฮึ อือฮึ
ถ้าเกี่ยวห้ามไหมห้าม
ครับถ้าเกี่ยวกับศาเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาห้าม
อ้าวถามมีหลักฐานห้ามไหม
มีครับ
อย่าบอกว่าไม่มีหลักฐานห้าม
อือฮึ
มีนะหลักฐานห้าม
ครับชัดเจนด้วย
อ่าหลักฐานห้ามว่าไง
ครับ
มันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุม
บิกอมินฟะฮุวมินฮุมครับ
เหมือนอย่างกับคนที่เขาทำ อุตริกรรม
อือฮึ
ในศาสนาเขาบอกไหนละหลักฐานห้าม
ครับ
เที่ยวไปถามหาหลักฐานห้าม